วันที่ สี่สิบสอง ของการออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายที่ถนนสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ในเช้า พามาตามดูน้องออกกำลังกายนะคะ ความสุขใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้นะคะ ลงพื้นที่ก็พบปะผู้คนมากมายนะคะ การลงพื้นที่ก็ เรียกว่าการเข้ากับชุมชนดีกว่าเนาะ เป็นตัวแทนแล้วก็ สภากาแฟเดี๋ยวนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นเราขี่จักรยานใช่ไหมคะ เราก็ไปแวะทักคนนั้นคนนี้ซื้อของทักทายกันไป มันเป็นการคุยปกติแบบไม่เฟก เป็นกันเองนะคะ แล้วก็ ใช้ตัวตน ใช้ใจ ในการทำการเมืองอะนะคะ น้องก็ ชอบตัวเองวันนี้ที่สุดเลย รู้สึกว่าไม่มากไป ไม่น้อยไป อยากไปออนไลน์มากนะคะ วันนี้รู้สึก ดูหน้าตัวเองแล้ว ใช่เลย การทำงานนะคะ บางครั้งน้องก็ลืมตัวนะคะว่า เอาความคิดเรื่องของการทำงาน ภาวะการตัดสินใจที่เด็ดขาด นะคะ การกล้าแสดงออกเนี่ยมาใช้ กับ เมืองไทย <laughs> มากเกินไปนะคะ ผู้หญิงไทยต้องเรียบร้อยน่ารักกว่านี้ วันนี้น้องก็จะ เรียบร้อยน่ารัก เป็นน้องนิชานะคะ ซึ่ง เอาให้ดูมีความสุขนะคะ ถ้าเกิดว่ารอยยิ้มของน้องหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของน้องนะคะ จะเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น หรือว่ามองหน้าน้องแล้วมีรอยยิ้มนะคะ ถ้าคุณมีความสุขน้องก็ จะยินดีมากเลยนะคะ ที่มีส่วนทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นวันนี้และในทุกๆวันที่ เอ่อ เข้ามาดูน้องนะคะ ขอบคุณที่ ให้ความสนใจนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่ การเมืองของฝั่งประชาธิปัตย์ก็จะเบาลงหน่อยนะคะ หลายคนก็ต้องหากิจกรรมทำ การเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็คือเราไม่ได้มีหน้าที่ทำงาน ในกระทรวงใช่ไหมคะ หรือว่าในพื้นที่ช่วงนี้ การเมืองก็เพิ่งเลือกตั้งเสร็จเข้าไปเพิ่งจะแต่งตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้น มันก็ยังไม่นิ่ง หลายๆคนก็ต้องไปเป็น TikToker นะคะสื่อสารสร้าง เอาอุดมการณ์ของตัวเองนะคะไปให้ คือ information เนี่ยข้อมูลข่าวสารต่างๆความคิดอุดมการณ์ของเรา มันจะ มันจะติดขั้นตอนว่า เอ๊ะ ต้องเป็นพิธีการ ต้องเป็นรัฐบาล ต้องมีตำแหน่งก่อนหรือเปล่า ถึงจะได้พูดหรือว่าแสดงความคิดเห็นในสังคม สมัยนี้ไม่จริงนะคะ คุณมีช่องทางที่จะ เอ่อ แสดงออกถึงความคิดกระบวนการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าคุณต้องใช้พื้นที่ให้เป็น คนที่พูดไม่ได้ อย่างน้องพูดไม่มีสคริปต์พูดออกมาจากหัว เพราะว่าวันๆน้องก็อยู่กับหนังสือนะคะ อยู่กับข่าว อยู่กับข่าวการเมือง อยู่กับตลาดลงทุน ความเป็นมา ความเป็นมาของตลาดลงทุนไทย เศรษฐกิจตัวไหน การเมือง คือพอเป็นนักลงทุนทำธุรกิจมันจะเกี่ยวเนื่องกันหมด แล้วพอดีว่าน้องไปอยู่ต่างประเทศมา มันก็เลยทำให้รู้เรื่องของต่างประเทศด้วย รู้ภาษา และหลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มาแบบโอเวอร์หรือเปล่า จริงๆมันคือต้นทุนชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ ก็อย่ามองคนที่เราไม่ เขาไม่เหมือนเราว่าเขาเวอร์หรือว่าเขามากเกินไป ก็ต้องดูด้วยว่าวิถีชีวิตแต่ละคน การตัดสินใจ การวางแผนของแต่ละคนไม่เท่ากัน ให้เกียรติคนอื่น แล้วคุณก็จะได้รับเกียรติไง เอาจริงๆนะคะ นี่คิดว่าคนจะมีความสุขคือต้องไม่เปรียบเทียบกับใครอะค่ะ ถ้าตัวเองไม่ทำตัวให้ดีนะคะ แต่ไปมองคนอื่นว่าเขาดีเขาดี แต่ว่ายังไม่ลุกขึ้นมาทำอะค่ะ มันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์อะไร จะไม่ได้การเปลี่ยนแปลงอะไร <laughs> วันนี้ก็ เมื่อวานรุนแรงไปนิดนึง วันนี้ก็จะมาคุยเบาๆ รักกันเบาๆนะคะ สุ- สุขภาพของน้องเป็นเรื่องของน้อง ความคิดก็เป็นเรื่องของน้อง ทุกอย่างน้องก็ต้องรับผิดชอบในคำพูด ความสุขในชีวิตก็เป็นเรื่องของใครของมัน ไปเรื่อยๆนะคะ วันสบายวันเบาๆ คนในชุมชนนะคะ การตัดสินใจมาอยู่สุพรรณบุรีนี่น้องตัดสินใจเองนะคะ อยากมีชีวิตสงบ ร่มรื่นร่มเย็นสบายใจ ไม่อยากรถติด ไม่อยากตื่นตีห้าอีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว <laughs> ต้องหาที่อยู่ที่มันสบายใจหรือว่ามีความสุขขั้น inner peace คือความสุขสงบภายใน น้องไปเรียนสมาธิมา แล้วก็สัมผัสได้ถึงความสุขแบบนั้น มันจึงทำให้หัวใจมันใฝ่หานะคะ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าแก้ตัวนิดนึงว่าที่บอกว่าคุณหมอเป็นคนดีที่สุด ไม่ใช่นะคะ หมายความว่าในมุมมองของน้อง ไม่ใช่ว่าในสังคมคนอื่นต้องเหมือนกัน น้องคิดว่า คือน้องคิดว่านักการเมืองทุกคนอะเป็นคนเก่งค่ะ แต่เก่งไม่เหมือนกัน เก่งด้านใดด้านหนึ่ง ทีนี้ น้องเนี่ยด้วยความที่น้องนั่งสมาธิน้องเกิดสุพรรณบุรีเป็นเมืองพุทธศาสนาน้องก็จะชอบคนมีศีลธรรม คนที่ ดูเป็นคนดี อย่างน้อยก็ดีมากกว่าเสียก็เท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง ความชอบส่วนบุคคลมัน ห้ามกันไม่ได้นะคะ มันจะ คือน้องชอบแบบนี้ค่ะ ใครจะชอบแบบไหนทำอะไรมันก็ขึ้นอยู่จริตของคนคนนั้นเนาะ คิดว่าอย่างเงี้ยค่ะ ไปต่อไม่ได้ เนี่ย ร้อนจัง ค่ะตามระเบียบนะคะ กลับมาโชว์หุ่นกันนิดนึง วันนี้จะเป็นสาวหวานนะคะต่อไปนี้ก็ ให้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ aggressive นะคะคือน้องลืมตัวบางครั้งพูดเยอะไป นะคะแต่ว่าจะไม่ aggressive แล้วก็จะเป็น <laughs> ดอกไม้ที่ดีของสังคม ยากนิดนึงนะคะก็ นี่แหละค่ะมาที่น้องให้ดูทุกวันทุกวันนะมาให้ดูความสดชื่นความสดใส ความ เป็นธรรมชาติความเป็นตัวเองแล้วก็ ผลลัพธ์ของการออกกำลังกายนะคะ หลายคนก็ไปแสดงความยินดีกับรัฐมนตรีใหม่กันแล้วแต่ว่าประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านก็ เงียบนิดนึงนะคะถ้าใครมาตามเพจน้องก็ตอนนี้ที่ต้องออกกำลังกายก็คือ นี่ดัดตัวเองนะคะ ต้องหาอะไรทำ ต้องหาอะไรทำเพราะว่า ไม่งั้นชีวิตจะไม่มีคุณค่านะคะการออกกำลังกายการออกไปเจอสังคมนะคะวันนี้ก็มีเล่าให้ฟังว่ามีชาวบ้านมาทักทายตะโกนโหวกเวกขี่จักรยานทั้งขากลับเนี่ยมันเข้าชุมชนนะมันไปแวะคุยกับเพื่อนที่เอ่อสมัยมัธยมมานะคะก็ ไปซื้ออุดหนุนเขา นะคะก็เป็นเพื่อนที่ดีอุดหนุนเพื่อนนะคะจะได้มีโอกาสได้คุยกันอยู่ในสังคมต่างจังหวัดเนี่ยมันยากตรงที่ว่า พอน้องไปเรียนไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ เพื่อนที่นี่ก็จะน้อย นะคะมันก็พอไม่พอเราอายุเยอะเนี่ยถ้าไม่ใช่เพื่อนที่เอ่อ สนิทจริงๆหรือว่าเรียนด้วยกันมาอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าไปทัก นะคะหรือว่าเจอกันตามงานก็คุยกันตามมารยาทเพราะฉะนั้นเอ่อเพื่อนจะมีหลายแบบคนสนิทก็จะมีหลายแบบอ้ากลับมานิดนึงเรื่องนักการเมืองในดวงใจ ก็คือมีหลายคนนะไม่ได้มีหมอชลน่านคนเดียว อย่าเอาไปเสียใจนะคะ หลายๆคนที่เป็นตัวอย่างเป็นนักการเมืองที่ดีนะคะ ที่น้องชอบเนี่ย มีหลายคนไม่ได้ชอบหมอคนนั้นคนเดียว คือเป็นไอดอลเป็นแฟนคลับ น้องเนี่ยจะชอบคน หลายคนแล้วก็เอาส่วนที่ดีของเขามาพัฒนาแล้วก็เป็นตัวเองความสามารถนะคะ คือน้องไม่รู้หรอกค่ะว่าชนน่านนะเป็นใครนะคะ จนจนเพิ่งจะไอเนี่ยแหละค่ะ มาติดตามเขานะคะ ก็มีหลายๆคนนายชวนก็เรื่องหนึ่งนายอภิสิทธิ์ก็เรื่องหนึ่งท่านจุรินทร์ก็เรื่องหนึ่งนะคะ หรือว่าท่านนายกลุงตู่ก็เรื่องหนึ่ง นะคะ หลายๆคนเป็นครูของน้องหมดค่ะ เพียงแต่ว่า จริตของเราจะชอบมากชอบน้อย มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ได้ชอบคนเดียว ทุกคนที่น้องรู้จักทุกคนที่น้องคบเป็น